รีวิวช่องที่ก๊อปกูแล้วกูก็ก๊อปมึงคืนนะฮะ ช่วงนี้นะครับประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนมีคนแท็กผมมาเยอะมากเลยทาง inbox เพจ Facebook แล้วก็แบบบัญชีส่วนตัวในช่องทางอื่นอะไรเงี้ยว่ามันมีคนก๊อปคอนเทนต์ผมไปลงใน TikTok แบบก๊อปทั้งดุ้นเลยเอาไปลงเลยอะไรเงี้ยเออซึ่งก่อนหน้านี้มันจะมีพวกแบบคนจีนคนอินโดอะไรเงี้ยดูดรูปไปลงใน Facebook กันอะไรเงี้ยก็เป็นคนชาวต่างชาติเนอะก็แบบว่าทำอะไรไม่ได้อะเออแต่เนี้ยมันเป็นคนไทยเว้ยที่ดูดไปลงใน TikTok เดี๋ยวผมเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงนะไอ้ TikTok เนี่ยผมแบบสมัครไว้เมื่อ 3 เดือนที่แล้วแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ลงไม่ได้โปรโมทไม่ได้อะไรทั้งนั้นอ่ะเพราะคิดว่าแบบมันไม่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยแบบเราทำ YouTube เป็นคลิปยาวกับเราทำ photo album เป็นรูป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 อย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วมันจะไปลงใน TikTok ยังไงวะก็เลยไม่ได้ทำอะไรเงี้ยแต่ว่าไอ้คนที่ดูดไปลงอ่ะแม่งดูดไปลง TikTok เว้ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะ นี่เพลงที่อะไรก็ดีเลย เออเนี่ยคือ